ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานชีวิตแล้วก็เลือกสรรเราในการติดตามพระเจ้าหรือว่าเป็นลูกของพระเจ้านะคะในสองเทสโลนิกาบทที่สองข้อสิบสามถึงสิบสี่วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่ว่าถูกเลือกให้ใช้ความเชื่อนะคะในพระวจนะคำของพระเจ้าสองเทสโลนิกาบทที่สองข้อสิบสามถึงสิบสี่ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายผู้ที่เป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจำต้องขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอยู่เสมอเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกท่านไว้ตั้งแต่เดิมให้ถึงความรอดโดยพระวิญญาณทรงชำระท่านให้บริสุทธิ์และโดยท่านได้เชื่อความจริงพระองค์ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้มาถึงความรอดนั้นโดยทางข่าวประเสริฐของเราเพื่อจะได้รับศักดิ์ศรีของพระเยซูคริสต์ของเราถูกเลือกให้เชื่อในความจริงนะคะพระเจ้าทรงเลือกเราให้มาถึงความรอดผ่านการชำระของพระวิญญาณและความเชื่อในความจริงนี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์พระองค์ทรงเลือกเราสำหรับความรอดแต่ความรอดนั้นจะสามารถใช้การได้สำหรับเราผ่านตัวแปรสองอย่างเท่านั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงชำระเราและการที่เราเชื่อในความจริงถ้าเราไม่เชื่อในความจริงข่าวประเสริฐพระวจนะแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ไม่สามารถที่จะทำให้เรารอดพระองค์ไม่สามารถที่จะรับประกันความรอดของเราถ้าจะพูดตรงๆถ้าเราไม่เชื่อข่าวประเสริฐแล้วก็เราไม่มีพระวิญญาณเราไม่รอดเพราะฉะนั้นคนที่รอดก็คือคนที่มีสองอย่างนี้ความเชื่อของเราจึงจะเป็นความเชื่อที่สมบูรณ์แบบดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แยกชีวิตของเราออกมาจากความมืดออกมาจากวิญญาณของโลกเจิมตั้งชีวิตของเราไว้ให้เราเชื่อในข่าวประเสริฐหรือว่าเชื่อความจริงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานที่ยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตของท่านนะคะเพราะว่าเป็นการที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรเราเป็นการที่พระเจ้าให้พระคุณของพระเจ้าในการเชื่อข่าวประเสริฐนั้นมีคนที่เชื่อเพียงแต่เป็นคำโกหกว่าเราเชื่อ เหมือนกับว่าเขาถูกตั้งโปรแกรมในลักษณะนั้นพวกเขาจะมีความขัดแย้งต่อความจริงเสมออ่านี่คืออันตรายนะคะเราบอกเราเชื่อพระเจ้าแต่เราไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าเราบอกว่าเราเชื่อพระเจ้าแต่เราไม่เชื่อฟังพระคำเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนแต่เราดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากความจริงเราไม่รอดนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละวี่แต่ละวันเราต้องเช็คดูว่าเราขัดแย้งพระคำไหม ขัดแย้งกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตรัสผ่านพระวจนะเปิดเผยสำแดงโน่นนี่ให้กับเราเราเชื่อฟังไหมเราถ่อมใจไหมเพราะฉะนั้นความรอดต้องมีหลักฐานเรามีการยืนยันสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติ คือเรามีพระวิญญาณเรามีถ้อยคำของพระเจ้าที่เป็นความจริงเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูเป็นความจริงเสมอนะคะถ้าเราไม่มีข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์มีพระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราแม้ว่าเราจะอ้างว่าเรารู้จักกับพระเจ้าเชื่อพระเจ้าไม่แปลกใจที่พระเจ้าบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าเพราะว่าจะมีการตรวจสอบความเชื่อของเราแน่นอนที่เราจะถูกคัดเลือกอีกทีหนึ่งเมื่อเราจะไปอยู่กับพระเจ้าเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราไปอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้พิพากษาอีกครั้งหนึ่งว่าความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่เป็นจริงไหมหรือว่าเราแค่ถูกตั้งโปรแกรมว่าเราเป็นแต่เราไม่ได้เป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์ดูเหมือนว่ามีชีวิตเหมือนกับที่เราโทรศัพท์นี่แหละนะฮะมีเสียงคนพูดแต่เขาก็ไม่ได้มีชีวิต Google บอกทางเหมือนกับว่าเขาพูดบางสิ่งบางอย่างกับเราได้เขาน่าจะมีชีวิตแต่มันเป็นโปรแกรมนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่มนุษย์แบบนั้นแต่เราเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตเราก็สามารถเลือกแล้วก็ตัดสินใจทุกวี่ทุกวันแต่ละวันเราต้องมีพระเยซูแต่ละวันเราต้องมีข่าวประเสริฐแต่ละวันเราต้องมีนะการเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์นะนี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมแต่ถ้าเราบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเรามีแค่โปรแกรมนะฮะเราก็จะไม่มีชีวิตชีวาเราก็จะไม่รอดนะคะเพราะนั้นขอให้เรามั่นอกมั่นใจว่าเราเป็นลูกที่ถูกเลือกและเราถูกเลือกให้เชื่อในความจริงข่าวประเสริฐเป็นความจริงยิ่งกว่าเรื่องจริงใดๆในโลกนี้เมื่อฉันได้ยินท่านอัครทูตอธิษฐานบอกว่าโลกนี้มีทั้งไฟแห่งความร้อนมีทั้งไฟนิวเคลียร์เป็นยังไงคะพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะเผาโลกนี้ด้วยไฟมันชัดเจนเสียเหลือเกิน เราต้องกลับใจเราต้องเชื่อข่าวประเสริฐจริงๆแล้วเราจะรอดเมื่อพระคำของพระเจ้ามาอย่างเราเมื่อความจริงมาอย่างชีวิตของเราเราต้อนรับไหมเราเชื่อฟังไหมเราให้เกียรติพระวจนะไหมถ้าเราให้เกียรตินะฮะถ้าเราบอกว่าเราเชื่อความจริงเราต้องยอมรับไม่ใช่ขัดแย้งหรือต่อต้านพระวจนะไม่ใช่ต่อต้านพระวิญญาณไม่ใช่ต่อต้านข่าวประเสริฐไม่ใช่ต่อต้านแผนการหรือนโยบายของพระเจ้าที่พระองค์ได้สั่งให้เราทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ เราต้องตรวจสอบถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทเรามีลูกน้องและเราก็สั่งงานแต่เขาไม่ฟังเราเลยคุณก็คิดเอาเอง ถ้าเรามีลูกพูดอะไรลูกก็ไม่เชื่อฟังเลยแต่ละวี่แต่ละวันเขาก็อ้างว่าเขาเป็นลูกแต่เขาไม่เคยที่จะเชื่อฟังไม่เคยให้เกียรติพ่อแม่เลยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่โอ้พ่อแม่ก็คงจะทุกข์ใจลูกของเราเป็นลูกของใครก็ไม่ทราบพ่อแม่สอนอะไรก็ไม่เคยเชื่อฟัง ทำตามและแถมยังไปเรียกคนอื่นว่าเป็นพ่อแม่ของตัวเองพ่อแม่ของตัวเองเราก็ไม่ได้ให้เกียรติเราก็ไม่ได้เชื่อฟังเราก็ไปฟังความมืดเพราะฉะนั้นเราต้องระวังทุกๆวัน ว่าเราจะต้องรับพระคำทุกๆวันเราจะต้องได้ยินได้ฟังพระวจนะได้ยินความจริงอยู่ในความจริงเราต้องเป็นคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อที่เป็นความจริงหัวใจของเราก็พร้อมสำหรับพระวจนะคนที่ไม่เชื่อด้วยหัวใจหัวใจเราจะไม่พร้อมสำหรับพระคำนะคะหัวใจของเราจะต่อต้านพระวจนะจะต่อต้านข่าวประเสริฐจะต่อต้านเรื่องความจริงอะไรที่เป็นความจริงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องฝ่ายวิญญาณเกี่ยวข้องกับพระวิญญาณเกี่ยวข้องกับพระวจนะเกี่ยวข้องกับคำตรัสคำสั่งสอนของพระเยซูคริสต์ถ้าหัวใจของเขาไม่ใช่ของพระเจ้าเขาจะต่อต้านเขาไม่พร้อมที่จะเชื่อฟังเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทำในจิตใจหรือหัวใจของผู้คนก็คือพระเจ้าจะให้หัวใจที่เชื่อฟังถ้าเราเป็นลูกถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะให้หัวใจใหม่พระเจ้าจะให้หัวใจที่มีจิตสำนึกมีสามัญสำนึกที่จะเชื่อฟังพระวจนะจะหิวกระหายพระวิญญาณจะหิวกระหายพระคำจะหิวกระหายเรื่องฝ่ายวิญญาณจะหิวกระหายในการนมัสการในการเฝ้าเดี่ยวไม่เป็นเรื่องที่อึดอัดเพราะว่าเขาเกิดใหม่เขาบังเกิดใหม่เขามีชีวิตใหม่หัวใจและวิญญาณของเขาเป็นของพระเจ้าจึงมีท่าทีถูกต้องจึงมีพระวิญญาณเป็นผู้แต่งตั้งและก็เจิมเรานี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์เป็นการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์แยกเราเพื่อพระองค์เพราะนั้นถ้าเราเป็นของพระเจ้าเราจะตอบสนองพระเจ้าเราจะตอบสนองการงานของพระเจ้าเราจะตอบสนองแผนการแผนงานของพระเจ้าเราจะตอบสนองพระวจนะเราจะตอบสนองนะสิ่งที่พระวิญญาณสำแดง เราจะรับพระคำของพระเจ้าได้พระเจ้าเตือนเราพระเจ้าสอนเราเรื่องอะไรเราจะน้อมรับ แม้ว่าเนื้อหนังของเราจะมีบ้างแต่วิญญาณของเราจะเป็นใหญ่หัวใจของเราจะถูกปกครองด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเราจะมีความยินดีในการที่จะเชื่อฟัง เอเมนเพราะเราถูกเลือกไว้เพราะเราถูกแยกไว้เพื่อพระเจ้าที่จะมีความสามารถในการที่จะเชื่อฟังที่มีความสามารถที่จะเชื่อพระวจนะเพราะนั้นขอให้เราตรวจสอบดูหลายครั้งเราได้ยินพระคำของพระเจ้าเราก็แอนตี้ต่อต้านและเราก็ดื้อรั้นวิญญาณของเราเป็นของใครถ้าวิญญาณของเราเป็นของพระเจ้าเราจะตอบสนองพระเจ้าง่ายดายเราจะชอบในพระคำของพระเจ้าเราจะชอบในการที่จะเดินในทางของพระเจ้าเราจะเดินเราจะบินเหมือนนกอินทรีนู่นแหละแม้ว่าเจอปัญหาเจอขวากหนามมากมายเราก็ไม่หวั่นไหว เพราะว่าเราเชื่อพระเจ้าจริงๆเราไม่เชื่อพระเจ้าเพราะว่าเขาเรียกว่าหมูไปไกลมาแต่เราเชื่อเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าจริงๆไม่ใช่พระเจ้าให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราถึงดีดากับพระเจ้าเราก็ยกยอปอปั้นพระเจ้า แม้ว่าพระเจ้ายังไม่ตอบเราและเรายังเจออุปสรรคปัญหาอยู่แต่เราก็ยังเชื่อเรามีความเชื่อเราเชื่อว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเรานะฮะเพราะนั้นความเชื่อจะมีบททดสอบพระเจ้าจะไม่ได้บอกว่าจะไม่ทดสอบเห็นไหมอาดัมเอวาก็ยังเจอบททดสอบว่าเชื่อพระเจ้าจริงไหมเลือกพระเจ้าจริงไหม นะอาดัมเอวาก็ได้ตัดสินใจลงไปก็ตัดสินใจเชื่อฟังงูเพราะฉะนั้นการเฝ้าเดี่ยวการที่เราได้ยินเสียงของพระเจ้าการที่เราได้ยินได้ฟังพระคำทุกวันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ขอให้เราที่จะเข้าใจว่าพระวิญญาณเลือกสรรเราทำไมเราหิวกระหายทำไมเรากระตือรือร้นทำไมเราอยากมาโบสถ์ทำไมเราอยากรับใช้ทำไมทำไมก็เพราะเราถูกเลือกเพราะว่าพระเจ้าทรงเจิมท่านนั่นเองเพราะท่านเป็นบุตรที่เชื่อฟังและตอบสนองพระเจ้าอย่างง่ายดายนี่คือภาพรวมให้เราเห็นว่าเมื่อเราเป็นของพระเจ้าพระเจ้าเจิมเราแต่งตั้งเราพี่น้องก็ไปดูว่าถ้าเราบอกอ้าวเราไปชวนคนในตลาดเราไปชวนคนในหมู่บ้านมาโบสถ์เขาจะว่าจะไปทำไม <laughs> ก็เขาไม่ใช่เป็นของพระเจ้า การเลือกของเขาจึงไม่ได้ตอบสนองพระเจ้าง่ายๆเพราะฉะนั้นทำไมเราตอบสนองในการเชื่อฟังพระเจ้าง่ายดายก็เพราะเราถูกเลือกถูกเลือกให้เชื่อในข่าวประเสริฐหรือในความจริงแห่งพระวจนะพระวิญญาณเป็นผู้แยกเราออกมาเจิมเราแต่งตั้งเรา เราจึงแตกต่างเราจึงกล้าแตกต่างคนมากมายเขาไม่มาโบสถ์คนมากมายเขาต่อต้านพระเจ้าด้วยซ้ำไป แต่ทำไมเรากล้ามา ทำไมเรากล้าแตกต่างเรากล้าที่จะประพฤติปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าคนในโลกนี้อาจจะมองเราอีกแบบหนึ่งแต่ว่าสำหรับพระเจ้ามองเราเป็นคนฉลาด นี่คือความสวยงามเกี่ยวข้องกับความจริงของพระเจ้าก็คือเป็นความจริงที่พระเจ้ายกชูเราขึ้นจนเรามองโลกแตกต่าง นะ เราจะรับการเสริมกำลังรับการปกป้องในการติดตามพระเจ้าแม้ว่าเราเจออุปสรรคปัญหามากมายเราก็ยังหวังใจพระเจ้าเรายังเชื่อเรายังวางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเราความจริงของพระองค์ไม่เคยหลอกลวงไม่เคยที่จะหลอกลวงเราถ้าเราเดินกับพระเจ้าจริงๆรู้ไหมว่าบางครั้งเรายังหลอกตัวเองแต่พระเจ้าไม่เคยหลอกลวงเราความจริงของพระเจ้าก็คือความจริงวันยังค่ำ ความรักของเราที่เรารักพระองค์จะไม่ผิดพลาดฮาเลลูยา ถ้าเรารักพระเจ้าและเราก็เชื่อฟังพระองค์พระเจ้าจะโปรดปรานเราเหมือนยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบเจ็ดขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะคำของพระองค์เป็นความจริงพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงอย่าต่อต้าน ถ้าเราต่อต้านความจริงเราจะเจอความหลอกลวงนะคะถ้าเราต่อต้านพระคำเรากำลังต่อต้านความจริง และเราก็จะไปเจอคำหลอกลวง และความจริงมันหมายถึงสภาพที่เป็นจริงที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราขอให้เราเชื่อขอให้เรารับทราบและก็เชื่อเราก็ดำเนินชีวิตตามความจริงนี่คืออาณาจักรสวรรค์นี่คืออาณาจักรที่พระเจ้าปกครองให้เรานึกถึงระลึกถึงถ้อยคำของพระเยซูในลูกาบทที่แปดข้อที่สิบข้อความลึกลับแห่งแผ่นดินของพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้ถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถที่จะรู้ได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะเราถูกเลือก ให้เชื่อในความจริงเราถูกเลือกให้เชื่อพระคำไม่ใช่ต่อต้านพระคำ ไม่ใช่ต่อต้านอาณาจักรของพระเจ้าหรือต่อต้านความจริง แต่เราจะเป็นคนที่อยู่ในการทรงเจิมอยู่ในการทรงเลือกสรรที่มาจากพระวิญญาณมาจากพระเจ้าที่แยกเราไว้เพื่อพระองค์และถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเพื่อการที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสำแดงพระเจ้าจะทรงให้เราทราบว่าเราควรจะดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไรขอพระเจ้าอวยพรเราขอพระเจ้าเจิมเรา ขอพระเจ้าปกป้องเราขอพระเจ้าเสริมกำลังเราในการก้าวหน้าในการก้าวไปกับพระเจ้าแต่ละวี่แต่ละวัน เราถูกซ่อนไว้เพื่อพระเจ้าเราถูกเลือกไว้เพื่อพระเจ้ามารซาตานไม่มีสิทธิ์แตะต้องหรือมารซาตานจะทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเราหวงแหนเราเมื่อเราเชื่อฟังเมื่อเราถูกแยกเพื่อพระองค์พระองค์จะปกครองเราพระองค์จะดูแลเรา เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะพระเจ้าอวยพรสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีอากาศดีเด้อ
อนาคต
เจ้า
จ้า
พระเจ้าอวยพร
พระเจ้าอวยพร